ประธานจี้เราสามารถรับซื้อโรงงานโอย่าได้เลยนะแค่จับจุดอ่อนโอหยางลี่ได้แล้วกดราคาให้ต่ำที่สุด
ชอบโอหยางลี่ไม่ใช่เหรอทำไมถึงได้หักหน้าเขาครั้งแล้วครั้งเล่าอันอี้หานเธอมีความลับอะไรกันแน่
ประธานจี้คุณอย่าเข้าใกล้ฉันขนาดนี้สิคุณคงไม่อยากให้ใครรู้เรื่องความสัมพันธ์ของคุณกับยายขี้เหร่หรอกนะ
ยายขี้เหร่เหรอ เธอเป็นยายขี้เหร่จริงๆเหรอ
โอ๊ยคุณทำฉันเจ็บนะ ขายโรงงานไปแล้วจี้เซาเหยียนยินดีให้เท่าไหร่
ครั้งนี้จี้เส้าเหยียนต้องเตรียมตัวมาก่อนแน่ เรื่องขายโรงงานต้องวางแผนระยะยาว
วางแผนระยะยาวเหรอฉันรอได้แต่ว่าเด็กในท้องฉันรอไม่ได้หรอกนะ
นี่เธอตั้งท้องลูกนอกสมรสของโอหยางลี่แล้วเหรอถ้าเลี้ยวไว้รู้เรื่องนี้งานนี้สนุกแน่
น่าดูไหม
อ๋อ
ไม่เคยใกล้ชิดผู้ชายหรือไงดูละเอียดขนาดนี้
อืมเออประธานจี้รู้จักล้อเล่นนะคะฉันมีลูกขนาดนี้แล้วทำไมฉันจะไม่เคยใกล้ชิดผู้ชายล่ะ
ก็เธอ
ฉันรับปาก